มาครับพาพี่พาน้องมากินตำหอยโข่งนาได้อครับมื้อนี้ นะครับอุ้ยพุ่น หอยโข่งนา ปลาครับไปแซ่บๆนำกันครับ
สวัสดีค่ะกระแตน้อยค่ะมื้อนี้ก็มากับเบากำ
สวัสดีครับ
พี่น้อง
แค่คุยครับ
ได้ตำหอยโข่ง หอยโข่ง เอามาตำ น้ำปลาร้านัวๆเจ๊งเล่งอยู่พี่น้องเอ้ย พี่
ตีหน่วย
อากา
ตีหน่วยผู้ดีเลยครับ
ศร้อนๆเนาะ
ตีหน่วยผู้ดีเลยครับเอ้าแล้วครับมื้อนี้
อากาศร้อนๆจัดเมนูตำพี่น้อง
เพิ่งฮ้อนเพิ่งเอ้าแล้วครับมื้อนี้
ได้ทูนมากินกับ มื้อนี้ได้ทูนกับแครอทเห็นส้มๆนี่บ่แม่นบักหุ่งเด้พี่น้องแครอท แล้วก็ผักสลัดกับผักกาดหอม ทางนั้นได้หยังได้มะกะถินพร้อม
ประกันทินครับทางนี้
เอามาแซ่บๆนำกันค่ะ ตำหอยนี่
แต่ ตามหัว
แมงวันเนาะ
ยกให้แต่น้อยแล้วตอนนี้ นี่ครับอุ้ย
มาพี่น้องมา
ลอง
เอา หัวหอยแบบยำกรุบๆเนาะ
เอาเป็นหวานๆเลยครับ
กระแตน้อยขอดัดคุเล มาสิมือยุบ
ใส่ข้าวปุ้นพร้อม
ใส่ข้าวปุ้น ใส่เส้นข้าวปุ้นมานำพี่น้อง
หอยหัวโขงหน้าครับ ตัวแก่นะครับตัวนี้ ครับ
หมดบ่ มันหวาน
ตำใส่กระเทียมโทนพร้อมนะครับ
ตำแบบน้ำเข้มข้น คนบ่ออก
โอ้
แม่งอีหยังบิน
ก็ว่าจะเอาคนบ่ได้เว้ย
เอาแครอทมากับแบบหวานๆ ซดน้ำก่อน ขออนุญาตเด้อพี่น้อง กระแตน้อยคือใส่สองมือซาว มันมีข้าวปุ้นนำพี่น้อง ใส่ข้าวปุ้นมาพร้อม
ฝนก็บ่ตกจักเทื่อครับ ตกทางอื่นนะครับ ทางบ้านผมบ่ค่อยตกครับ ทางเขมราฐตกอยู่ครับ
ตกแต่ในเขตอำเภอแม่นบ่
บ้านผมก็ห่างจากตัวอำเภอก็10 กิโลเด้อครับ ไกลเติบอยู่เด้อครับ อู้โอ้โอ้
อืม
นี่ครับเอ้ยนี่ <laughs> ข้อยให้เจ้าตัวนี้ข้อยให้เจ้า ข้อยให้เจ้าข้อยได้ไข่มันข้อยให้เจ้า
ขอบคุณค่ะ
โอ้ไข่แดงจริงๆเลย โอ้โหนี่ครับ
อืม ใส่น้ำปลาร้านำ ปัดวัดปัดแวดบ่แม่นหยังเด้พี่น้อง มีเทิงแมงหมี่ <laughs> อากาศร้อน
ฮ้อนเอาเนาะครับเนาะ
อันนี้บ่เอาบ่แครอท
เอาเลยจ้ะ
หวานดีนะ อืม
ลมพัดมาเย็นดีแล้วครับ
อืม
ตำหอยโข่งนาก็คล้ายๆตำบักหุ่งนั่นล่ะครับ แต่บ่ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ มันก็ตำแนวเดียวกันหมดกับตำบักหุ่ง
คล้ายๆกัน บ่ใส่บ่วงก็ใส่หอยเนี่ย
เนาะ
<laughs>
<laughs> ใส่บ่วงมันสิสะใจเลย
น้ำมันแบบเข้มข้นพี่น้อง
นี่ครับ ตัวผักตัวมันกำลังเขียวกำลังงามนะครับ
ผักสลัดแต่หลายสายพันธุ์ เสียแล้ว
ผักที่แต่น้อยปลูกไว้ก็เก็บกินไปแล้วก็สิเบิดเลยนะครับ
เก็บนำปลูกนำ ปลูกไปเรื่อยๆ เอ้า บ่ออก
ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ๆเนาะครับเนาะ นี่ครับไข่ อ่ะ
ขอบคุณค่ะ แครอทนี่หวานพี่น้อง
ผมก็เริ่มฝีมือนะครับ เริ่มจะเอาได้แล้วนะเนาะ
สดนี่ใส่น้ำบ่ ใส่หยังก็ ใส่ผักกาด
นี่ตรงนี้เนาะ ว่าผักกันถิ่นมันครับ ยุบใส่กับข้าวปุ้น โอ้โห เส้นจะขาดเนาะ เส้นจะขาด
หมอนวางอันสิ กินข้าวปุ้น ตักเอาเม็ดกระถิน ใส่เม็ดกระถินนำเด้อพี่น้อง
ต้องบอกพี่น้องว่าใส่เม็ดกระถินนำเนาะโอ้นานออกอีกแล้วเว้ย
นั่งอยู่ป่ามดคัน
หืม
มดคันกัดเอากัดเอาพี่น้อง ช่วงนี้อากาศร้อนๆจัดเมนูตำนำพี่น้อง
หลังจากลงทะเลแล้วก็ ลงหนองครับตัวนี้ <laughs> มันลงหนองนะครับชื่อ
ลงนา <laughs> ลงทงลงนา โอ้ย
อืม โอ้เอาจังไหนเนาะเนาะ
เอ้าหมดหมด
นั่นคือ โอ้โห
ตั้งกินทั้งหมดไป
อืม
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 ใช่เหรอ
โอ้ย ขออภัยครับ
มันว่าอีหยังกว่าเอาจุ่มดูดน้ำ
โอ้แบนมาลองดิ
<laughs>
บ่ขึ้นดอก มันจะขึ้นดังครับติ
อืม
เอ้ยอ้าวได้อีกแล้วอ้าว ตัวนี้มันแท้ตัวนี้แซ่บเด้แต่น่ะ
หอยกำลังไข่พี่น้อง
ไข่เหลืองๆเนาะ
ได้เบิดยวงพี่น้อง
สุกเป็นบางหน่วยอยู่ครับ โอ้
เอา มดคันคือเริ่มมาหลายแท้พี่น้อง
<laughs> มันคันกัดเจ้าเอ้ย ตัวนี้ไข่บ่หลายตัวนี้
นั่งกินไปกินมามดคันกัด
นี่ตัวนี้
น่ะ จิ้มได้
ได้แล้วบ่
จิ้มได้ ออกเป็นยวงคือกัน
ผัก
เปลือกบักนาว
เปลือกบักนาวส้มเด้ อ๋อ นี่ ตัวละแกะออกแล้ว
ตำหอยโข่งนาก็ตำคือกันกับตำบักหุ่งพี่น้อง แต่คลิปนี้กระแตน้อยบ่ได้เฮ็ดวิธีทำให้เบิ่งนะพี่น้อง
โอ้ เตรียมโทน
หวานไหม ยำกรุบๆ เนาะ
น่าก็ได้แล้ว พู้น เอาไปจิ้มกับ
เน้นแต่แครอทนะ
น้ำจิ้มก็แซ่บอยู่เด้อครับ กำมาหลายเติบเด้อครับ หอยจักกิโล โลหนึ่ง
หอย2 โล
<laughs> ตัวละแกะก็มีนะครับ เพิ่มสิจิ้มออกนะครับ
เพราะว่ามีทั้งแบบแกะมาพร้อม เอาแบบหน่วยมานำ ถามว่า2 โลนี่ใส่เบิดบ่ บ่เบิดพี่น้อง เพราะว่ามี หน่วยตายมานำเนาะ เดี๋ยวเลือกออก เป็นไดคือนั่งยองๆแงกๆอันนี้
<laughs> หมดคันครับ
กินได้บ่พอข้าวหมดคันมานั่งที่แรกบ่มีปานใดพี่น้อง
หมดคันเริ่มมาแล้วครับ
อืม มันมักกะถินพร้อม
สดยามใดหลงแต่สิเป่าเนาะครับ บ่ได้เลย
ใส่ทั้งมือใส่ทั้งบ่วงนี่ล่ะพี่น้อง เอ้า ก็บ่ขึ้นมาพี่น้อง
นี่ตัว น้อยๆนี่ก็แซ่บดีนะครับ โอ้ย
ตัวจิ้มแล้วก็มี
คันก็เริ่มมาหลายเลยนะครับ <laughs> เริ่มที่ตอนหน้าตอนหลังแล้วครับ
ได้กินไอ้หยังเกาะเปลือกหอยบ่
เปลือกอันนี้เปลือกหอยนะครับเนาะ
ได้กินอาหาร
โอ้จวดดีขนาดเนาะ เป็นไงเจ้า ฝีมือเจ้าของ
แซ่บ
เผ็ดอยู่บ่
เผ็ดอยู่
บ่
ขอโทษพี่น้อง
นี่
กวาดไหมนะ เต้นข้าวปุ้น อ่ะ มันหอย
หมูหอยไม่ค่อย
ตัวจิ้มดีก็มี ตัวจิ้ม
นี่
ตัวจิ้มไปก็ออกเป็นยวงเลย เป็นยวง เบิดยวง เบิดก้น เบิดอันนั้นมันพี่น้อง
ได้กินไข่น้ำมันเด้อครับ
อ่ะ ว่างฮะ
ขอบคุณครับ
แต่น้อยมีเสริม เอาไป
มา ขอบคุณครับ
แต่หน่อยเอาแครอท แครอทมันหวานพี่น้อง
กินกับหวานเนาะ ตัวนี้ก็หวานนะครับ เป็นไง พอแล้วบ่
ยัง
บ่
ยัง <laughs>
เอาเดี๋ยวผักกาด
อ๋อเอาผัก เอาผักกาด เดี๋ยวเอาไหนก็ได้
นี่ครับตัวมันแซ่บ
เริ่มเบิ่งพี่น้อง <laughs> มีผักมาเสริมนี่เลยพี่น้อง ลืมเอาให้เพิ่น
เอาเทียมโทนแก้มนำเนี่ย
เผ็ดแล้วบ่เน้นน้ำ <laughs> เผ็ดแล้วบ่เน้นน้ำปานใดพี่น้อง <laughs>
โอ้แน่นอนมากครับ นี่
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับ เหงื่อก็เริ่มออกแล้วครับ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งคันทั้งมัน <laughs> ทั้งมดกัดพี่น้อง เอา กระดาษทิชชู่ไหมล่ะ พอได้บาทเลย
จะพอแล้วบ่
ละ
เอาจักบ่วงก่อน
ตำเองเผ็ดเองพี่น้อง
เอาจักบ่วง พอดีผักเหลือ
กินนั่น มะเขือ เส้นข้าวปุ้นบ่หลาย
อืม
อิ่มคักว่ะ
อืม <laughs> โอ้ มื้อนี้ก็แซ่บเด้อครับ มื้อนี้ตำหอยโข่งนาเนาะครับเนาะ ใส่กับข้าวปุ้น มีกระเทียมโทนนำครับมื้อนี้ โอ้ แซ่บครับมื้อนี้ก็ได้ครับ
กระแตน้อยก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามัก ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กระแตน้อยแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ